สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับไลน์เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอ่าสองจี้เครื่องรางใหม่เข้ามานะครับจี้แรกมีชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนนะครับกับอ่าอีกหนึ่งจี้ที่ชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าความสามารถมันเป็นยังไง และก็หน้าตามเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะจี้ใหม่นะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ป ต้องมีวาร์ปด้วยเหรอแค่ลาดตระเวนก็พอแล้วมั้งแม่อ่าส่วนอีกหนึ่งจี้นะครับอุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension หน้าตาคล้ายกับแปลนมุมเลยเนาะไปเราไปดูความสามารถของอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปกันก่อนนะครับอ่าเมื่อก่อสร้างสามหลังนะก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบห้า เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ สิบห้า เปอร์นะครับอ่าเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะได้รับเงินค่าก่อสร้างคืน หกสิบ เปอร์นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสนะครับเพิ่มค่ามาทาง คูณสองนะครับห้าสิบห้า เปอร์นะแล้วก็เลือกย้ายไปพื้นที่ของฉันนะความสามารถมันคล้ายกับแปลนเรือวาร์ปเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเพิ่มความสามารถตรงตกเมืองแล้วได้เงินคืนมานะ มาตอนนี้ที่สองนะครับอุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension นะความสามารถของมันก็เมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบ เปอร์อ่าเพิ่มค่ามาทางคูณสองคูณสี่คูณแปดอ่าแลนด์มาร์กที่เราก่อสร้างนะ อ่าเมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบห้า เปอร์อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กแล้วก็ย้ายไปหัวมุมหรือไปพื้นที่พิเศษก็ได้นะครับถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะอ่าที่นี้นะครับความสามารถมันคล้ายกับแปลนมุมเลยนะมันบวกเปอร์เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็เพิ่มค่าบันทางตอนที่เราอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คแค่นี้ วิธีการตามหานะครับก็ตามหาอุปกรณ์เขียนแบบ A บวกสองชิ้น เครื่องยนต์ไอพ่น A สามชิ้นนะครับก็จะแลกสัญญาอุปกรณ์เขียนแบบ S ได้นะจากนั้นนะครับเราก็สะสมให้ครบสามารถนำมาแลกจี้ในอีเวนต์นี้นะครับมีนะครับอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศอุปกรณ์เขียนแบบอ่า Double Wing อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ป อุปกรณ์เขียนแบบอ่า Advanced Super Dimension แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปนะครับผมจะสุ่มหาจี้นี้เลยนะ อ่าปิดอีเวนต์นะครับก็จะสามารถแลกออฟเสริมได้นะครับเป็นออฟล็อกเมืองคูณนะน่าสนใจเลยนะครับน่าสนใจเลยไปเราไปตามหากันนะครับผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะปิดจี้ใหม่ได้หรือเปล่านะ แล้วถ้าปิดเนี่ยจะปิดเท่าไหร่นะ ฟับไม่มีอะไร <laughs> สุ่มเลยนะ หมื่นสองจะปิดได้ไหมนะ ผ่านไปหนึ่งร้อยนะครับ ยังไม่เจอแม้กระทั่ง A ยังนะครับยังเงียบอยู่ มาไหมไม่มานะครับไม่มา ไม่มายังไง อื้อหือกลิบเลยทุกคน <laughs> กลิบเลย ผ่านไป สี่ร้อย แล้วนะ มาเถอะ เออ มาแล้วชิ้นแรกนะ ไม่มีอะไรนะครับ อืม ไม่มีอะไร ไอดีหลักของผมเนี่ยน่าจะไม่หานะ ผมมี อ่า แปลนเรือวาร์ปอยู่แล้ว เวอร์ชัน dark ด้วย ใช่ไหม ผมก็ข้ามไปก่อนดีกว่า รอนะครับ ผมรอทำเวอร์ชัน dark แล้วกัน อืม อื้อหือ เท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยแล้วนะ แปดร้อยนี่ได้ A บวกมาหนึ่งชิ้นป่ะ แล้วก็ A นะครับ A สองชิ้น ดูแล้วน่าจะไม่ง่ายเลยนะครับ อืม ยัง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 คะแนนลัคกี้ยังไม่ให้อะไรเลยนะ มาดิ ไม่มานะ เออ <laughs> นึกว่า อ่า วัตถุดิบ S มา อืม เอ ไม่ใช่วัตถุดิบนะ เอ ไม่มีอะไร ไปต่อนะครับ ไปต่อ อีบวกนี่ต้องหาสิบชิ้นปะ หาเยอะนะเนี่ย ถ้าหาสิบชิ้นเนี่ย อึ๊บ มาเถอะชิ้นที่สองอยู่ไหน เออ มาแล้วชิ้นที่สองนะ ชิ้นที่สองมาแล้ว ขาดอีกแปดหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปดูกันนะ <laughs> เมื่อกี้ จำไม่ได้ อ่า มันหาเท่าไหร่ เหลือลาดตระเวน โอ้ หาแค่ หาแค่แปดนะครับ หา A บวกแค่แปดนะ ตอนนี้ผมได้มาสอง เหลืออีกหกนะครับ เหลืออีกหก นึกว่าหาสิบอัน ไป ไปต่อ ไปต่อ เปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ อ่า คะแนนลัคกี้เว้ย A บวกมาหน่อย ไม่มาเลย ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร มาไหมไม่มานะครับ ไม่มา อืม ฟับ ไม่มีอะไร เออ อ่า เอนะ เอ เดี๋ยวก็ต้องมีคนถามผมแน่เลย เฮ้ยพี่ครับ อีเวนต์นี้ควรเอาจี้อะไรดีระหว่าง ลาดตระเวนกับแปลนมุม advance ผมตอบได้แค่นี้นะครับว่า อ่า ถ้า ถ้าเล่นสายล้มอ่ะ เอานะครับ เอา อ่า เรือลาดตระเวนนะ แต่ถ้าเล่นสายวิกอ่ะ เอา แปลนมุมน่ะ เออ สามเนาะขาดอีกขาดอีกห้านะครับขาดอีกห้า เฮ้ย <laughs> ยากอยู่นะเนี่ย อืมสองพันนะครับสองพันได้บวกมาสามชิ้นเฮ้ยต้องมาแล้วมั้งเนี่ยต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โห ไม่มา ไม่มาได้ไงเนี่ยแสงขึ้นตั้งเยอะ มาไม่ไม่มานะคะแนนลัคกี้เต็ม อืม เงียบ <laughs> ไม่ออกเลย ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เฮ้ย ไม่มีอะไรไปต่อนะครับไปต่อ ขาดอีกห้าชิ้นเนาะ อีบวกอีกห้าชิ้น อืม เฮ้ย <laughs> อย่างเงียบสิเพื่อน มาหน่อยมาหน่อย อีบวกมาคุยกันหน่อยเพื่อน โอ้โห กีบเลยทุกคน มาดิไม่มานะครับไม่มา อืม มาไม่ไม่มาไม่มา <laughs> ทำไมมันเงียบอย่างนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ สองพันแปด เกือบ สามพัน แล้วนะ มาดิ A นะครับ A อื้อหือ มาไม่ไม่มานะครับไม่มาเปลี่ยนภาษาก่อนไหมเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้จะเปลี่ยนภาษานะ คะแนนลัคกี้ก็เงียบกริบเลย อืม อืม กริบเลยทุกคน ตอนเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดแล้วนะอ่า ขาดนะครับขาดขาด A บวกอีกสามอันนะไปเราไปสุ่มกันต่อ A นี่ยังไงก็น่าจะครบอ่ะ อ่า ไปเลยนะครับไปเลยชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ <laughs> ชื่อผม เอ็ม แอล ดี สิบสี่ป่ะ ขึ้นไหมไม่มีไม่มีชื่อขึ้นนะไม่มีชื่อขึ้น อ่ะชื่อขึ้นแล้วนะครับมา สี่นะครับสี่ ขาดอีกสี่นะ แสงไม่ขึ้นไม่ได้ลุ้นเลยนะ ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น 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 ชื่อขึ้นไหมโอ้โหชื่อไม่ขึ้น <laughs> โอ้ย ยังไงแสงไม่ขึ้นนะครับแสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น เอมานะ ชื่อขึ้นไหมโอ้ชื่อไม่ขึ้นเลย ชื่อไม่ขึ้นนะ ลุ้นชื่อเดียวตอนเนี้ยถ้าถ้าลุ้นอ่าถ้าชื่อขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้นะครับ วัตถุดิบ A บวกเนาะถ้าถ้า A เนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะ เปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ อืม ตอนเนี้ยผ่านไปแล้วนะครับประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน สี่พัน ได้ A บวกมาสี่ชิ้น ถ้าอีกสี่ชิ้น <laughs> ถ้าอีกสี่ชิ้นก็อีก สี่พัน แปดพัน โอ้ เดี๋ยวนะ เวอร์ชันต่างๆ แปดพัน เลยเหรอ อืมเกินไปไหมเนี่ยเกินไปไหม ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นไหมเอ้าชื่อไม่ขึ้นอีก ชื่อขึ้นไหมเนี่ยเอาชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น <laughs> ลุ้นชื่ออย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อืม ชื่อขึ้นไหมเอาแสงไม่ขึ้นนะ เฮ้ยทำไมมันหน่วงจังเพื่อน โอ้โห เหมือนกันเลยนะภาษาอินโดก็ออกยากนะ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย สุ่มหายสุ่มหายเลยทุกคน โอ้ยไม่ง่ายแล้วอีเวนต์เนี่ย เอนะครับ A A น่าจะครบแล้วมั้ง ชื่อไม่ขึ้นนะ อืมกลิบเลย เอโอ้ย เอพอแล้วเอ เดี๋ยวเราเปิดคะแนนลัคกี้รอบนี้เราจะไปภาษาอังกฤษมั่งนะ คะแนนลัคกี้ก็ไม่ติด A บวกเลยนะ ปกติอ่ะถ้าเกิดสุ่มแล้วมันไม่ค่อยออกเนี่ยคะแนนลัคกี้มันจะติด A บวกให้นะ แต่ครั้งนี้ <coughs> ไม่เลย อืม เรามาลองภาษาอังกฤษกันบ้างนะดูซิว่ามันจะออกดีหรือเปล่านะครับ อ่ะมา ยังไงยังเงียบนะครับยังเงียบพอเพิ่งสุ่มไปแค่ครั้งแรกเออ ยังไงแสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้นเลย หยิบเลยแสง แสง แสงอยู่ไหนโอ้โหแสงไม่ขึ้นเลยทุกคน ยังยังเงียบยังเงียบ แสงมานะแต่ว่าเป็นแสง S นะแสงสีทองไม่ได้ลุ้นเลย โอ้โห หนักเลยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย เออเดี๋ยวทุกคนทำไมมันโอ้โหมันยากเลยวะ อืมแสงมาแต่ชื่อไม่ขึ้นนะ กลับภาษาบ้านเราดีกว่ามั้ง ภา <laughs> ษาไทยยังจะดูดีกว่าเนี่ย ไม่ติดนะ ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นโอ้โห ตายตายตายหกพันแล้วอ่ะ หกพันแล้วยังได้ A บวกแค่สี่อัน เท่าเดิม อืม อืม A ไม่อยากได้แล้ว A อยากได้ A บวกเพื่อน เดี๋ยวสุ่มอีกพันหนึ่งถ้าเกิด <laughs> เห็นท่าไม่ดีเรากลับภาษาไทยอ่าเหมือนเดิมเถอะ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะคะแนนลัคกี้ มาเถอะโอ้โหไม่ติด ไม่ติด เอ เราไม่อยากได้ A เราอยากได้ A บวกเพื่อน A เราน่าจะครบไปแล้ว A นะครับ A อืม A รัวๆเลยโอ้ถ้าใครอยากได้ A เนี่ยมาเลยนะภาษาอังกฤษเนี่ย A อีกแล้ว อืม ติดเถอะ ไม่ติดนะ A อีกแล้ว A อีกแล้วโอ้ A มารัวๆเลย โอ้โห double A มาไหมเนี่ยไม่มานะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันหยุดไว้ที่ชิ้นที่สี่นานมากๆแล้วเนี่ย ชิ้นที่ห้าไม่มาเลยอ่ะ A อีกแล้ว โอ้ A อีกแล้วทุกคนโอ้ภาษาอังกฤษ A A ออกรัวๆเลย ไม่มีอะไรนะ ตาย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 อ่าเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้เสร็จ กลับบ้านเราเถอะ อยู่ไม่ไหวละต่างประเทศ เกลือชิบหาย อืม ยังไงเนี่ย คะแนนลัคกี้ก็มาให้เราหน่อย อืม ผมกลับมาที่ภาษาไทยแล้วนะ อ่า <laughs> ยังนะครับ ยัง ยังอยู่ที่สี่ชิ้นเหมือนเดิมนะ เราต้องการอีกสี่ชิ้นนะ กับเพชรหกพัน ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่า อืม ยากเหลือเกินนะครับ ยากเหลือเกินตอนนี้โดนไปแล้วนะครับ ประมาณ อ่า เจ็ดพัน ใช่ไหมเอ้ย ใช่ไหม เกือบแล้วล่ะ เออ เกือบเจ็ดพันแล้วล่ะ หกพันกว่า อืม ยังไง เออ อันที่ห้ามาแล้วโถไม่น่าไปต่างประเทศเลย <laughs> บ้านเราก็ดีตายหาแล้ว อืม ตอนเนี้ยโดนไปแล้วนะครับ เจ็ดพันนะครับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ขาดอีกสาม นี่ขนาดเวอร์ชันธรรมดาเนี่ย <laughs> ดูแล้วน่าจะ แปดพัน บวกอะ มาเถอะเพื่อนเอ้ย มาเถอะ เอ้า ไม่มาอีก ไม่มาอีก บ้านเราเนี่ย ชื่อมันขึ้นไม่ทันนะครับ ชื่อมันขึ้นดีเลยนะ แต่ขอให้แสงมาเนี่ย ถ้าแสงมาไม่ได้ลุ้นไง โอ้โห ครบยังมาเนี่ย สองอันเลย โอ้ย เดี๋ยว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  ขอไปดูก่อนนะ เจ็ดหรือแปดเนี่ย เจ็ดนะ ขาดอีกหนึ่งนะครับ ขาดอีกหนึ่ง อ่า ได้ลุ้นแล้ว กว่าจะมา <laughs> เปิดคะแนนลัคกี้ก่อน เผื่อมันมาในในคะแนนลัคกี้อีกอันหนึ่ง ยัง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  เอ ไม่อยากได้แล้ว เอ อยากได้บวกเพื่อน ไม่มีอะไรงั้นแหละ <laughs> มาไหมไม่มานะ ไป อีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่ง เอ บวก แสงไม่ขึ้นนะ เอ มาไหมมาไหมอึ๊บ ไม่มานะครับ ไม่มา มาไหมไม่มา แหม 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 ไม่มา แหม ทำเงียบนะ ทำเงียบนะ อันสุดท้ายเนี่ย แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น มาไหมไม่มานะครับ ไม่มา มาแล้ว มาแล้ว แสงมาแล้ว แสงมาแล้ว <laughs> ต้องมาแล้ว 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 โอ้ ยัง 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 มาไหม โอ้ย ยัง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 ไม่ปิดนะขาดอีกอันนึง อ่าเปิดคะแนน lucky ก่อนเผื่อมาในคะแนน lucky เผื่อเกมจะเห็นใจ แปดพันแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยแปดพันแล้วทุกคนแปดพันเป๊ะๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย แปดพันเป๊ะๆทำไมมันแพงอย่างนี้ ไม่ใช่ดาร์กนั่นนี่ ยังกินเราซะแซ่บเลย ไปเรื่อยนะผมเนี่ยอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ยัง ยังยังยัง มาเถอะยังนะ โอ้โห ยังล็อกอ่ะ ไอ้ดีเนี่ยยังล็อกเลย ต้องมาแล้วล่ะต้องมาละสองอันเนี่ย มาไหมโอ้โหไม่มาอีก ไม่มาไม่มาเดี๋ยวเปิดในลัคกี้กันนะ ลุ้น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 อันสุดท้ายเนี่ย ไม่มา ยากไปไหนวะ <laughs> เนาะ เออแสงมาต้องมาแล้วละมั้งต้องมาแล้วต้องต้องมาแล้วโอ้โห ยังมืดอีก อืมแสงไม่ขึ้นนะ ไม่มีอะไรมีอะไร ปิดเถอะโอ้ยังยังยังโอ้เพชรเพชรอร่อยแน่เลยว่ะ ไอ้ <laughs> ดีเนี่ยเออ เพชรน่าจะหวานแน่เลยอะ โนเพชรหวานนะฉายาผม ไม่มาไม่มา เฮ้ยเยี่ยมไปเลย โอ้โหทุกคนยังล็อกอ่ะ อืม ให้กูเถอะโอ้โห ไม่มีอะไร โอ้มาอยู่ตรงนี้เองโอ้โหโดนมาแล้วเนี่ย เก้าพันทุกคนเก้าพันเป๊ะๆเลยมั้งเนี่ยหรือไม่ก็เก้าพันกับห้าสิบนะโอ้นี่ขนาดเวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ย ล่อเราเก้าพันเลยเนี่ย โกรธได้ไหมเนี่ยฮะ ปุ่มโกรธอยู่ไหนวะจะกดให้ซะหน่อยเนี่ย แลกผิดนั้นแลกผิดนี่ลั่นหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย ฟับอืมมานี่นะอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนนะครับ รับนะครับ ฟับ มีโอกาส สามสิบห้า เปอร์เอ่อการ์ดป้องกันที่อ่อนพลัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นะเอามาแลกนะครับเอามาแลกออฟนะนี่ ไอ แสงเกียรติยศล็อกเมืองคูณนะอ่ารับนะครับรับ ปั๊บไม่หายนะรับแล้วไม่หายนะหายก็ชิบหายนะครับผม <laughs> เออ อ่ะมา เดี๋ยวหลีดูเลยนะว่าจะได้กี่เปอร์ อยู่ในอยู่ในอยู่นี่นะอ่ะรวมนะครับรวม ปั๊บ อ่า เป็นไอเทมที่ใช้ในอีเวนต์การขายจะเป็นวัตถุดิบจะใช้เป็นวัตถุดิบหรือไม่เออเออเออ อ่านี่นะที่ผมรับมาเมื่อกี้นะครับ ปั๊บมี <laughs> มีสุ่มเปอร์อะไรเนี่ย ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ ก็ก็ยังดีดีกว่าไม่มีเนาะอ่ะรวมเลยนะยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบใช่ไหมสามสิบได้ไหม เต็ม max ได้ไหม บิดมาแพงขอเต็ม max ได้ไหม ยังไง อืมเราไปยี่สิบพอ <laughs> อ่ะอีเวนต์นี้นะครับใครที่ทำก็ขอให้โชคดีนะครับหมดกันน้อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย